มิตรภาพที่ดีโตโน่มาส่งนางฟ้าแตงโม สีหน้าแววตาสุดเศร้า วันนี้ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้ายของพิธีไว้อาลัยการจากไปของ แตงโมนิดา ที่เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือในคืนล่องเรือกับเพื่อนทั้ง ห้า คน กลางเจ้าพระยาคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยมีคนดังในวงการบันเทิงร่วมเดินทางมาไว้อาลัยจำนวนมาก วันนี้พบว่าทางด้านอดีตแฟนหนุ่มอย่าง โตโน่-ภาคินคำวิไลศักดิ์ก็ได้มาร่วมพิธีไว้อาลัยด้วย โดยทางด้านแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานวันนี้ ที่โตโน่มาร่วมงาน พร้อมแคปชั่นบอกว่า ขอบคุณพี่โน่ที่มาลาแตงโม ท่ามกลางชาวเน็ตเห็นแล้วบอกขอบคุณ และดีใจที่ได้เห็นภาพนี้ ชมมิตรภาพที่ยังสวยงาม